สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมครับเมื่อวานนี้เราเพิ่งชนะ เอฟ ซี โซนไปแบบล้างแค้นและก็ล้างตาได้สำเร็จครับกู้ศักดิ์ศรีของฟุตบอลทีมตัวแทนทีมชาติไทยตัวแทนไทยลีกตัวแทนจังหวัดเชียงรายแล้วก็ตัวแทนฟุตแฟนฟุตบอลของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดทุกคนเลยครับ ผมสะใจมากเลยครับเมื่อวานนี้แต่ว่ารายการเนี้ยมันเหมือนกับได้คืบแล้วก็อยากจะเอาศอกเพราะว่าตอนนี้ ทีมที่มีคะแนนนำเนี่ย ก็คือปักกิ่งกัวอันเขาแข่งมา มันทั้งหมดต้องแข่งกันหกนัดแต่ปักกิ่งกัวอันแข่งมาสี่นัดชนะรวดเลยนะครับที่ของเราเนี่ยแข่งมาสี่นัดมีสามแต้ม ตัวเมเมลเบิร์น วิคตอรีก็มีสามแต้มตัว เอฟ ซี โซนเขามีหกแต้มตอนนี้ก็ถามว่าเขาจะเอาเข้ารอบ ได้ยังไงเอาเข้ารอบคือที่หนึ่งที่สองครับ ที่หนึ่งเนี่ยปักกิ่งกัวอันเขาแบเบอร์ไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ไอ้ที่สองเนี่ยเรามีโอกาสเข้ารอบกี่เปอร์เซ็นต์ผมบอกได้เลยครับไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีโอกาสเพียงแต่ว่าวันที่สามสิบในที่เราเจอกับเมลเบิร์น วิคตอรีเนี่ยเราต้องชนะให้ได้ก่อน แล้วก็แช่งให้ เอฟ ซี โซนเนี่ยเขาแพ้ปักกิ่งกัวอัน แล้วปักกิ่งกัวอันเนี่ยเขาจะมาเจอเราในวันที่สามซึ่งเขารอบเข้ารอบไปแล้วก็หวังว่าเขาจะส่งตัวสำรองลง หรือไม่ก็เล่นยังไงก็เรื่องของเขาอะครับขณะที่เราก็ต้องชนะปักกิ่งกัวอันให้ได้จะลูกหนึ่งสองลูกก็แล้วแต่ ไม่มีปัญหาครับขอแค่ชนะแล้วเราก็ไปแช่งให้คู่ระหว่าง เอฟ ซี โซกับเมลเบิร์น วิคตอรีเนี่ยเสมอกันเท่านี้แหละครับเราก็จะมีเก้าแต้มแล้วเข้าเป็นอันดับที่สอง สิงห์เชียงรายไฟติ้งนักเตะครับทำมาดีแล้วครับกัดฟันทำอีกนิดครับโอกาสไม่ใช่มีมาง่ายๆนะครับที่จะมาเตะกันในระดับนี้โอกาสมาถึงแล้วครับ ก็ลองดูครับเผื่อว่าโชว์ศักยภาพให้เขาเห็นแล้วเราอาจจะได้ไป เป็นนักบอลแบบที่ญี่ปุ่นไปที่เกาหลีไปที่อะไรที่เขาอยากซื้อไปเล่นนะครับ ลองดูครับเล่นกันให้เต็มที่เลยครับใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหลุดอย่าหยุดเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพนะครับแล้วก็ตั้งใจเล่นเล่นเพื่อศักดิ์ศรีเล่นเพื่อทีม เล่นเพื่อแฟนบอลทุกคนเล่นเพื่อจังหวัดและก็เล่นเพื่อ ตัวแทนของฟุตบอลไทยลีก ซึ่งเชื่อว่ายังมีแฟนบอลไทยเนี่ยแอบเชียร์ลุ้นๆกันอยู่แบบเมื่อวานนี้สะใจมาก สิงห์เชียงรายไฟติ้งโค้ชท่านครับทำมาดีแล้ว แก้เกมแล้วอะไรดีแล้วลองทำแบบเดิมเล่นแบบเดิมทำอะไรเหมือนเดิมหรือว่าจะแก้ไขปรับปรุงยังไงก็แล้วแต่แท็กติกที่จะต้องเจอกับเมลเบิร์น วิคตอรีซึ่งตรงเนี้ยสถิติต่างๆที่เรามีหรือว่าเขามีหรือว่าจากที่เขาผ่านมา สองสาม นัดนะคิดว่าทีมงานคงจะเห็นแล้วก็คงจะปรับเปลี่ยนและก็แก้ไขกันได้เพียงแต่อย่ามีทิฐิเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนเพื่อนๆใครดูได้ก็ดูที่สดครับใครดูไม่ได้ก็ดูเทปเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ให้ส่วนใครที่อยากดูสดเนี่ยให้เข้าไปที่บักกะบูมทีวีให้เข้าไปที่ Fox Sport ให้เข้าไปที่ เจ็ด เอ็ม Score ไทยครับจะมีไลฟ์สดให้ดูกันชัวร์ บายเจอกันครับ ผมมั่นใจอยู่ครับว่าโอกาสเรายังมีที่จะเข้ารอบและสร้างประวัติศาสตร์ของสโมสรได้อีกครั้ง เย้